ได้ฝากขี้เกียจทำ
ได้ไหม อะไรนี้ได้ไหม
ท่าไหนก็ได้ แล้วแต่คุณ
หนูยังลบครับจะพลังเคมาก
ยังไหนไม่อยู่
ทำไมตัวใหญ่จัง
ไม่ตั้งใจ
แล้วแบบ SD
ถ่ายดิถ่ายดิจับกล้องดิ มองไม่เห็นอะเอาชัดๆหน่อย
คือกระดาษยับ เอ้ยอย่าปล่อยให้รอนานดิเมื่อยมือ โอ้โหมึงให้มองผ่านกล้องเลยเหรอ อุ้ย ไหนอ่ะ เออ ทรมานคนวาดรูปอีกแล้ว
มาเฝ้า
สูงต่ำอยู่ที่ทำตัวดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ เอาถมดำไหม
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คิดสักชัดวัน ถือกล้องจะหล่นแล้ว
เอาสีไหม
ใส่หมวกไหม เพิ่งมาบอกตอนนี้เลยนะ ไม่ใส่ละไม่ใส่ละ เฮ้ย แรงเยอะจริง หักสองรอบแล้ว ใจหมดพอดี ไม่มีตัว R นะครับ แฮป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  แล้วแหละ ฮะ A P D อ่า อวยพรด้วย อวยพรด้วย คุณเปลี่ยน อะไรดัง จบแล้ว เอตบมือ